สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี add เครื่องสแกนจำพวก วี แอล Face นะครับ อย่าง Smart เอ ซี วัน ที ไอ เอ็ม บี สี่สิบ วี แอล เอ็ม บี สิบ วี แอล นะครับ เข้าสู่โปรแกรม BioTime นะครับ หรือจะใช้โปรแกรม แซด เค BioAccess หรือ Biosecurity นะครับ ก็จะ add ในลักษณะเดียวกันนะครับ อย่างแรกมาดูการตั้งค่าตั้งค่า Network ในตัวเครื่องก่อนเลยครับ ตอนนี้เรามีสัญลักษณ์ที่ขึ้นที่ตัวเครื่องนะครับ ที่เราจะต้องพิจารณานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาหน้าก่อน อ่ะ ตรงนี้นะครับ ที่ ริมสุดเลยนะครับ ที่เป็นรูปลูกโลกสีแดงนะครับ อันนี้คือ อ่าเป็นตัวบอกว่าเรายังเชื่อมต่อนะครับ เครื่องเครื่องนี้ยังไม่สามารถเชื่อมต่อกับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ก็จะเป็นรูปลูกโลกสีแดงนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ตรงนี้รูปพัดก็คือเราไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเราไม่มีการเชื่อมต่อทางสายแลนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายแลนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูค่ากันอีกทีนะครับ ให้เสียบสายแลนเสียบสายแลนเลยนะครับ จะถอยออกจากกล้อง อ่ะแลน นะครับ เป็นรูปเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเมนูกันนะครับ ไปที่การตั้งค่าสื่อสารนะครับ คอมนะครับ ตรงนี้ Ethernet นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า ไอ พี ของเครื่องเนี่ยถูก ตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ ตรง ดี เอช ซี พี เนี่ยไม่ได้เปิดการใช้งานเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ได้เปิดใช้งานเอาไว้ ซึ่งหมายความว่าเราไม่ได้เปิดการ รับ ไอ พี อัตโนมัติมากับ มาจากตัวเราเตอร์นะครับ ซึ่งจริงๆผมแนะนำให้เปิดตรงนี้ไว้นะครับ ตัวเราเตอร์จะจ่าย ไอ พี ที่ว่างมาโดยอัตโนมัติให้กับตัวเครื่องสแกนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดค่านี้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะคราวนี้ ตัวเราเตอร์จ่าย ไอ พี มาให้เราแล้วนะครับ ไอ พี อันเนี้ย เป็น ไอ พี อ่ะลงท้ายด้วยจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็ได้ Gateway Subnet Mask ตามนี้เลย คราวนี้ นะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับ ตรงนี้ค่า Cloud Server Setting นะครับ เป็นค่าที่ set setting ให้ตัวเครื่องสแกนเครื่องนี้ กลับไปคุยกับตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ ไอ พี address ตามนี้นะครับ แล้วก็ที่พอร์ต ตามนี้นะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเครื่อง คอมพิวเตอร์ที่ลง BioTime นะครับ หรือโปรแกรม แซด เค BioAccess อะไรของเราเนี่ยครับ ที่เราจะผูกเครื่องเครื่องนี้เข้าไปด้วยนะครับ มันเป็น ไอ พี address อะไร แล้วใช้พอร์ตอะไรนะครับ เราก็ต้องไปดูที่ ตัว โปรแกรมนะครับ อ่ะ เราเปิด ขึ้นมานะครับ การที่เราจะรู้ว่า ไอ พี นะครับ เราก็ไปเปิดเครื่องตัวตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวเครื่องที่ลง BioTime เอาไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์ ไอ พี config เข้าไปนะครับ กด enter นะครับ เราก็จะทราบว่า ไอ พี ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะดูที่ ไอ พี วี สี่ address นะครับ ตรงนี้เราจะดูค่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะรู้แล้วว่า ไอ พี เครื่องไหนเนี่ย ที่เราไปกดว่า I ไอ พี config ดูเนี่ยนะครับ ไอ พี ของเครื่องคอมนั้นๆเนี่ยก็เราก็จะต้องดูอ้างอิงจากบรรทัดนี้นะครับ คราวนี้ตัว เครื่อง อที่ผมลง BioTime เอาไว้เนี่ยนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งเนื่องจาก BioTime เนี่ยเป็น โปรแกรม Time Attendant ที่เป็น Web Base นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับมันสามารถอยู่ที่เครื่อง เครื่องใดๆก็ตามในวงแลนเดียวกันเนี่ยสามารถ Connect เข้าไปได้หมดนะครับ คราวนี้ตัวเครื่อง Server BioTime เนี่ยของผมเนี่ยนะครับตรวจสอบแล้วนะครับก็เป็น ไอ พี ตัวนี้ จุดหนึ่งจุดเก้าเก้านะครับ เป็นคนละเครื่องกับเครื่องนี้นะครับ ที่เราดูอยู่นะครับ เป็นอีกเครื่องหนึ่งในออฟฟิศนะครับ นะครับ เราใช้พอร์ตพอร์ตนี้นะครับ พอร์ตเนี้ยจะอยู่ตอนอการ ตั้งค่านะครับ ตอนที่เรา ติดตั้งโปรแกรม BioTime นะครับ ตัวโปรแกรม BioTime จะถามว่าเราจะใช้พอร์ตไหนนะครับ เราก็จะต้องเลือกพอร์ตไปนะครับ แล้วเราก็จะต้องใส่ พอร์ตค่าเนี้ยแปดศูนย์เจ็ดหกเนี่ยนะครับ นะครับ คราวนี้เรากลับมาดูนะครับ นะ เราคราวนี้เรารู้แล้วว่า ไอ พี address ของตัวเครื่องสแกนนะครับ เป็นลงท้ายด้วยหมายเลข เก้าเก้า นะครับ ก็เป็น หนึ่ง เก้า สอง นะครับ หนึ่ง หก แปด นะครับ จุดหนึ่ง จุด เก้าเก้า นะครับ เสร็จแล้ว พอร์ตนะครับเป็น แปดศูนย์เจ็ดหกนะครับ นะครับ กดตกลงไปนะครับ เสร็จแล้วลองถอยกลับไปดูซิว่า นะครับตัว เครื่องหมาย ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นสีเขียวหรือยังนะครับเดี๋ยวเราต้อง add มันเข้าไปในโปรแกรมก่อนนะครับตัวเครื่องหมายถึงจะเป็นสีเขียวนะครับคราวนี้เราเรากลับไปดูที่ตัวโปรแกรม นะครับเราก็ล็อกอินเข้า BioTime ไปเลยนะครับ นะครับคราวนี้ตัว ตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับถ้าเซตค่า อย่างอื่นนะครับถูกต้องแล้วนะครับเซตเซตค่า Network เซตค่า port เซตค่า ไอ พี ของตัวเซิร์ฟเวอร์ถูกต้องแล้วเนี่ยจะต้องโผล่มาในนี้ โดยอัตโนมัตินะครับคราวนี้แสดงว่าเรายังเซตอะไรบางอย่าง ไม่ถูกนะครับ ก็เลยไม่เข้ามานะครับแล้วก็ผมแจ้งไว้อีกอย่างหนึ่งตัว firewall นะครับของตัว เซิร์ฟเวอร์ก็ต้องปิดไว้ด้วยนะครับหรือว่าต้องยกเลิก firewall ไว้ด้วยนะครับไม่งั้นถ้าตัว firewall ยังเปิดอยู่เนี่ยตัวเครื่องสแกนจะไม่สามารถผ่านเข้ามาจนถึงตัวโปรแกรมได้นะครับ คราวนี้ ก็มีอีกอย่างหนึ่งในเครื่อง สแกน นะครับ Smart เอ ซี วัน ที ไอ ที่เราจะต้องเข้าไปดูนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ มันมีการตั้งค่า ได้ สามารถเข้าไปอยู่ได้นะครับสองโปรแกรมนะครับก็คือโปรแกรมประเภท Time Attendant กับโปรแกรมประเภท Access Control นะครับก็คือเราจะต้องเช็คหัวข้อนี้อีกอันหนึ่ง นะครับ Device Type Setting นะครับ อ่า พอมันอยู่ในหมวดของ Access Control มันก็จะไม่สามารถเข้าไปอยู่ในโปรแกรม Time Attendant ของ BioTime นะครับซึ่งเป็นโปรแกรม BioTime นะครับ BioTime เป็น Time Attendant นะครับเราก็จะต้องเลือกประเภทเครื่องให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Time Attendant นะครับแล้วก็ตัวเครื่องจะ restart เองหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวรอตัวเครื่อง restart แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหลังจาก restart แล้วนะครับ เรามาดูในโปรแกรมกัน นะครับ เราเปิดโปรแกรมดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ refresh ตรงนี้ดูนะครับอ่าไปหน้าอื่นแล้วมาใหม่ ปุ๊บอ่ามาแล้วครับอ่าเป็น auto add นะครับ ได้หมายเลข ไอ พี ตรง ตะกี้เลยนะครับ เป็น serial number นะครับ เครื่องเครื่องนี้ก็คือสามารถทะลุมาที่ตัวโปรแกรม BioTime ได้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราเช็ค serial ดูก็ได้นะครับ serial เป็น หกร้อย แล้วก็ลงท้ายด้วย สี่สิบ นะครับ หกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ อ่าเดี๋ยวดูข้างหลังกันว่าใช่ไหม นะครับ นะครับ ก็ serial ก็ตรงกันก็คือเป็นเครื่องนี้ทะลุเข้ามานะครับจริงๆนะครับ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสามารถกด add ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเครื่องเป็น ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ ทำการแก้ไข area ตรงนี้นะครับ ให้เป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ not authorized นะครับ เสร็จแล้วตัวเครื่องก็จะ add พอเครื่อง add เข้ามาตรง state ตรงนี้จากเป็นเครื่องหมายห้ามก็จะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ การ add เครื่องนะครับ เข้าสู่โปรแกรม BioTime ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ